สุดเคยทำได้เท่าไหร่
สูงสุดทำได้ที่สามตันเจ็ดครับ
สามตันเจ็ด
ครับ
โอ้โหผลผลิตมากขึ้นกว่าเดิมจากแปดร้อยอะนะ
ครับ
สุดยอดจริง สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในสวนปาล์มครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาและก็เจ้าของสวนปาล์มแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูดาวสาวใต้นะคะ วันนี้พามาชมสวนปาล์มค่ะ
อ่าหนูดาวสาวใต้นะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ตำบลอะไรครับ
ตำบลแหลมตะโนด อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ่าเมืองลุงอีกแล้วครับ
เมืองลุงค่ะ
อ่า มาพูดคุยกับทั้งสองท่านเป็นใครบ้างครับนี่คือใครเอ่ย
ผมคุณบริยังตรงนู้นเจ้าของสวนครับ
อ่าพ่อบุญเลี้ยงนะครับเจ้าของสวน
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านนี้
ครับ ผมพี่ตามผู้ดูแลครับผม
อ่าเจ้าของกับผู้ดูแล
ครับ
นะครับตอนนี้ของพ่อเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ
ปลูกปีครับ
หกปีแล้วทั้งหมดพื้นที่กี่ไร่ครับ
ครับ ปลูกไร่ครับ
หกไร่
ครับ
นะครับหกปีหกไร่กับหกสิบ
ครับ
แน่
อ่า
<laughs> อ้าวพี่คำครับถามตรงๆเลยครับว่าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยในในอดีตนะครับผลลัพธ์มันเป็นยังไงผลผลิตต่อรุ่น
อ่าในอดีตย้อนกลับเมื่อสามปีที่แล้วผมก็มารับส่วนนี้ดูแลนะก็อยู่ประมาณรุ่นละแปดร้อยกว่ากิโล
ผลผลิต
ครับ
อ่าปัจจุบันล่ะครับ
ปัจจุบันอยู่ประมาณสองตันครับ
โอ้ต่างกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ต่างกว่าเดิมประมาณเกือบสามเท่าตัว
อ่าแล้วนอกจากสองตันที่เคยเก็บผลผลิตไปมีมากกว่านั้นไหม
มีครับผม
สูงสุดเคยทำได้เท่าไหร่
สูงสุดทำได้ที่สามตันเจ็ดครับ
สามตันเจ็ด
ครับ
โอ้โหผลผลิตมากขึ้นกว่าเดิมจากแปดร้อยอะนะ
ครับ
สุดยอดจริงอย่างนี้พอได้ตังค์มากขึ้น
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีนะครับการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เกิดจากอะไรครับ
อ่า
อ่าเกิดจากอ่าการใช้โปรตีครับผม
โฟที
ครับโปรตีที่ถืออยู่เนี้ย
เอามาใช้
เอามาฉีดพ่นเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครับผม
ฉีดแบบนี้มานานยังฮะ
อ่า ประมาณสามปีครับ
สามปีแล้วนะครับ การที่เอาโฟทีมาฉีดพ่นต้นทุนพวกปุ๋ยเคมีอะไรทุกอย่างได้ลดไหม
อ่าลดเคมีลงครึ่งหนึ่ง
อืมลดต้นทุนอีกจ่ายน้อยลงนะพ่อนะตั้งครึ่งหนึ่งดีไหม
ครับครับ ดีครับ
ดีทุกอย่างนะเออ
เออดีทุกอย่าง
<laughs> นะครับอ้าวต้นทุนก็ลดผลผลิตก็มาทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงต้นใบผลผลิตยังไงบ้างครับ
อ่าเห็นชัดเจนเลยครับ อ่า สีใบ อ่า ตาง่อยลงมา แล้วผลผลิตจะโตกองขึ้นมาเริ่มเยอะ
อืม
ทลายใหญ่ๆขึ้นเยอะครับ
ครับแล้วต้นมันดูโทรมไหม
อ่า ต้นไม่โทรมครับ ดูสมบูรณ์เลย
อ่าให้ผลผลิตที่มากแต่ต้นก็ยังสมบูรณ์
อ่า สมบูรณ์ครับ
อ่าอย่างที่เราเห็นเลยนะนี่ภาพแบบมันฟ้องเลยชัดเจนมาก
ครับ ครับ สังเกตที่ยอดขึ้นก็สามสี่ยอดคือสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมอ้าวหนูดาวสาวใต้มาเห็นของคุณพ่อแล้วเป็นไงบ้างครับ
แบบชื่นใจมากเลยค่ะ แบบดีใจแทนคุณพ่อบุญเรียงเลยค่ะว่า ผลผลิตนี้แบบได้เยอะมากจากที่เดินดูในสวนนะคะ ทุกต้นมีลูกมีทลายทุกต้นเลยค่ะ แสดงว่าคุณพ่อนี่คือรับรายได้แบบเยอะมากค่ะ
อ่านะครับนะเยอะมากก็ไม่ดีเดี๋ยวสรรพากรเล่นนะ
<laughs>
เอาแต่แน่นอนเราก็อยากได้ผลผลิตที่ดีๆเนาะมากๆแบบนี้นะครับ เอา โฟร์ ที มาฉีดพ่นถูกหรือแพงอะไรยังไงครับ
อ่าถูกมากๆครับไร่หนึ่งก็ตกประมาณหกสิบกว่าหกสิบกว่าบาทเองครับ
หกสิบกว่าบาทนี้รวมค่าแรงด้วยใช่ไหม
ครับ รวมค่าแรงเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าถ้าตัว โฟร์ ที เองนี่ไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึงครับประมาณสิบห้าบาทครับ
โอ้ถูกมากเลยนะครับ
สิบห้าบาทต่อไร่ถือว่าถูกมากๆ
นะครับ สามปีที่ใช้มาหมด โฟร์ ที ไปกี่ซองกี่กล่องฮะ
อ่าหมดไปประมาณกล่องครึ่งครับผม
กล่องครึ่ง
ครับ
โอ้แม่เจ้านะครับกล่องครึ่งเองโอ้ไม่ได้เสียเงินมากมายอะไรเลยแต่ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นหลายเท่าแบบนี้
ครับ
อย่างนี้ใช้ต่อไหมครับพ่อ
ครับผม
ใช่ถูกครับ
ใช้ต่อแน่นอน
ครับ
ถ้ามีคนมาบอกให้เลิกใช้เนี่ยยอมไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมนะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เออไม่ยอมเพียงนะ ไม่ยอมครับ
<laughs> อ้าวขอบคุณมากครับทั้งหนูดาวสาวใต้นะครับพี่คามแล้วก็เจ้าของสวนปาล์มคุณพ่อบุญเลียงนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ